ครับวันนี้นะครับ จะพามาดูตู้น้ำมนต์นะครับ ตู้พรมน้ำมนต์ครับหยอดเหรียญ จะมีน้ำ ฉีดออกมานะครับ หรือว่าพ่นออกมาครับ ตรงปลายนี้นะครับ หยอดเหรียญห้าสิบหรือว่าแบงค์หรือธนบัตรนะครับ ได้หมดครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า เซียมซีเราครับ ตัวตู้ทำจากอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ก็กระจก เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ
ขอเชิญญาติโยมที่มาทำบุญเสี่ยงทายจงตั้งใจพรมน้ำพระพุทธมนต์ชยันโตโพธิยาโมเลปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเต
นี่ครับ มีน้ำ พ่นออกมาครับ นี่ก็เซียมซีครับจะอยู่ที่เลขแปดนะครับ เราก็
ปทักขิเน
ไปรับเอาใบเซียมซีครับใบคำทำนายนะครับเลขแปดครับ
อายุวันโน สุขังพลัง
ผมจะหยอดลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ ครับปุ๊บ
ขอเชิญญาติโยมที่มาทำบุญเสี่ยงทายจงตั้งใจพรมน้ำพระพุทธมนต์ชยันโตโพธิยาโมเลปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเตปทักขิเนอายุวันโนสุขังพลัง
ดูดูน้ำนะครับน้ำจะพ่นออกมาตรงปลายนี้ครับน้ำมนต์ครับ นะครับ จะพ่นสองครั้งนะครับ อีกรอบนึงครับ หรือว่าจะเป็นแบงก์ก็ได้ครับอันนี้เหรียญสิบครับ
ขอเชิญญาติโยมที่มาทำบุญเสี่ยงทายจงตั้งใจพรมน้ำพระพุทธมนต์ชยันโตโพธิยาโมเลปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเตปทักขิเนอายุวันโนสุขังพลัง
ด้านหลังนะครับ ที่เก็บเงินครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นถังครับ ใส่น้ำมนต์นะครับข้างหลังครับ นี่ก็ที่เก็บตังค์ครับ เงินที่เราหยอดด้านบนก็จะตกลงมาอยู่ข้างล่างตู้นะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เดี๋ยวพาลองอีกสักรอบหนึ่งครับ รุ่นนี้จะมี เซียมซีให้ด้วยครับ หยอดปุ๊บ
ขอเชิญญาติโยมที่มาทำบุญเสี่ยงทายจงตั้งใจพรมน้ำพระพุทธมนต์ชยันโตโพธิยาโมเลปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเตปทักขิเนอายุวันโนสุขังพลัง
เซียมซีก็จะวิ่งครับตกเลขไหนแล้วก็ไปเอาใบคำทำนายครับ